อีกหนึ่งสาเหตุที่เขาสงสัยกัน ตึกที่มันถล่มในสภาพอย่างนั้น
ค่ะ
ก็คือวัสดุก่อสร้าง
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหล็กที่เขาเจอจากซากตึกแล้วก็แล้วก็ชักตัวอย่าง
เอาไปเทสทดสอบ
แล้วก็ไปทดสอบโอ้โห
ช็อกไหมคะ
ผลการตรวจสอบโดยสถาบันเหล็กกระทรวงอุตสาหกรรมน่าตกใจ
ใช่ค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า จากการมอนิเตอร์ในภาพรวมเนี่ยเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand พบว่าสเปคเหล็กที่ใช้ในการก่อสร้างตึกสตงเนี่ย
อืม
มันมีสองปมปัญหาใหญ่ๆด้วยกัน
ค่ะ
ไปดูทีละปมปัญหาเริ่มจากปมปัญหาที่หนึ่งเริ่มจากปมปัญหาที่หนึ่งเริ่มจากไปดูเริ่มจากไปดูสเปคเหล็ก
ที่เขาใช้
ตึกสตงกันสักนิดสิครับ
ค่ะ ภาพบนหน้าจอนะคะ
ภาพบนหน้าจอเห็นใช่ไหมครับ
ดูชัดๆ สเปกเหล็กตึกสตง
นี่คือ นี่คือตัวอย่างเหล็กในซากตึกสตง
อืม
ส่องเข้าไปใกล้ๆเราจะได้เห็นโค้ดหรือรหัสบนเนื้อเหล็กเห็นไหมครับ
ค่ะ
จากซ้ายไปขวา เอส ดี ห้าสิบ แล้วก็ T
เออ
เอส ดี ห้าสิบ
ห้าศูนย์ ที
แล้วก็ T
ค่ะ
เอส ดี ห้าสิบ แล้วก็ T เนี่ยมันเป็นมันเป็นโค้ดเป็นภาคบังคับที่สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมบังคับให้ผู้ผลิตเหล็กทุกรายเนี่ยจะต้องประทับลงไปบนเหล็กทุกเส้น
บนเหล็ก ใช่แล้วนะคะ
เพื่อเป็นการบอกกล่าวว่าไอ้เหล็กเส้นนี้
มันอยู่ในสเปคมาตรฐานแค่ไหนขนาดไหนระดับไหน
เป็นเหล็กสเปคไหน
ใช่
แต่ละแต่ละโค้ดแต่ละคำแต่ละตัวอักษรแต่ละตัวเลขมีความหมายหมดนะ เอส ดี ห้าสิบ แล้วก็ T โดยเฉพาะที่วงเอาไว้ก็คือตัว T ตัว T มันจะบอกถึงกระบวนการผลิตเหล็ก
อืม อันนี้ก็จะลึกลับซับซ้อนขึ้นไปอืม
คือกระบวนการผลิตเหล็กเนี่ยมันมีหลายกระบวนการ
ค่ะ
ในกรณีเหล็กเส้นก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นเหล็กข้ออ้อยหรืออะไรก็แล้วแต่บ้านเราเนี่ยมันจะมีกระบวนการผลิตอยู่สองกระบวนการกระบวนการที่หนึ่งเป็นกระบวนการที่ผู้ผลิตเหล็กไทยใช้เป็นการทั่วไปได้มาตรฐาน
ค่ะ
มันเป็นกระบวนการผลิตที่ใช้เตาหลอมในระบบที่เรียกว่า arc furnace electric arc furnace แต่มีบางโรงเหล็กในประเทศไทยก็โรงเหล็กของจีนนั่นแหละ
อ่ะ
จีนที่เข้ามาตั้งโรงเหล็กในประเทศไทยเขาจะใช้อีกกระบวนการผลิตเขาจะใช้กระบวนการผลิตที่ประกอบด้วยเตาหลอมเหล็กประเภท
อืม
induction
อืม จำคำนี้ไว้นะคะ induction นะคะเราจะได้ยินกันเยอะขึ้น
จำคำจำคำนี้ไว้นะ
induction
โอเคเราปูมความรู้ของเราไปไม่ถึง
อืม
เอส ดี ห้าสิบ ที มันมาจากกระบวนการผลิตที่อาศัยเตาหลอมระบบไหน
อืม
เตาหลอมจีนหรือเตาหลอมที่โรงงานของประเทศไทยใช้เป็นการทั่วไป
อืม
ผมคิดว่าหน่วยงานของรัฐต้องออกมาให้คำตอบ
ค่ะ
แต่ผู้รู้ในแวดวงก่อสร้างเขาบอกว่าไอ้ไอ้เจ้าตัวทีนี่แหละ
อืม มันบอกที่มา
เหล็กที่มีรหัสตัวทีเนี่ยน่ากลัว
ค่ะ
มันเปราะมันไม่เหนียว
อืม
มันไม่ทนแรงดึงมันไม่ทนแรงบิด ดังนั้นไปเจอแรงบิดแรงเฉือนมันสามารถหักแบบ แบบมันหักหักโดยที่
หักได้เลยอ่ะ หักได้เลย
รอยหักเนี่ยออกมาเป็นลักษณะเหมือนปากฉลาม
อืม ก็คือหักได้เลยอ่ะอืม
พูดกันอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ ทีนี้ก็สงสัยเหมือนกันว่า ไอ้ไอ้เหล็กที่เจอในซากตึกสตงที่มันมีรหัส เอส ดี ห้าสิบ ที เนี่ยมันเป็นสเปคที่กำหนดไว้ใน ที โอ อาร์ ในเอกสารการประมูลตอนว่าจ้างก่อสร้างตึกสตงหรือเปล่า
นี่ไง
ไปดูข้อมูลถัดไป
ไปดูข้อมูลพร้อมๆกัน
ข้อมูลดังต่อไปนี้
ค่ะ
ก็เกิดจากการสืบค้นต่อจิ๊กซอว์ แล้วก็สอบทานกับหลายๆแหล่งนะครับ พูดกันว่าสเปคเหล็กที่ถูกระบุไว้ใน ที โอ อาร์ ประมูลว่าจ้างก่อสร้างตึกสตงเนี่ยหมายถึงเหล็กบางส่วนที่ใช้นะ
อืม
เขาจะระบุสเปคไว้ดังนี้
ค่ะ
หนึ่งเหล็ก
หนึ่ง
รหัส เอส ดี สี่สิบ และก็ ดี ไอ เอ
อืม
ผมไม่แน่ใจว่าในแวดวงอุตสาหกรรมเนี่ยเขาจะออกเสียงเป็น เอส ดี สี่สิบ เดีย หรือเอสดี
หรือ ดีไอ เอ
สี่สิบ ดี ไอ เอ
อืม
ซึ่งก็จะมีตั้งแต่ขนาด สิบสอง มิล สิบหก มิล ยี่สิบ มิล
ค่ะ
ใหญ่ขึ้นมานิดนึง
อืม
ใหญ่ขึ้นมานิดนึง ยี่สิบห้า มิล ยี่สิบแปด มิล สามสิบสอง มิล เขาก็จะใช้เหล็กสเปคมาตรฐาน เอส ดี ห้าสิบ ดี ไอ เอ
เออ
จำไว้นะ ดูไว้นะ ดูบนจอนะ
อันนี้คือที่กำหนดใน ที โอ อาร์ นะ ต้องย้ำอืม
แต่คราวนี้ตัวอย่างสเปคเหล็ก ที่ชักจากซากตึกสตง
ที่ใช้ก่อสร้างจริงอะ แล้วเอามาเทส
ชักตัวอย่างจากซากตึกสตงแล้วมาส่องกัน ปรากฏว่ามันเป็นเหล็ก เกรด เอส ดี ห้าสิบ ที
อ่า เห็นแล้วใช่ไหม ตะกี้เราให้ดูรูปไปแล้ว
เห็นความแตกต่างเลยใช่ไหมครับ
อืม
ประเด็น เอส ดี ห้าสิบ ที ใช้แทน เอส ดี ห้าสิบ ดี ไอ เอ ได้หรือไม่
ได้หรือไม่ มันแทนกันได้หรือไม่ อืม
ต่อไปนี้ผมขอให้เครดิตกรุงเทพธุรกิจนะ
ค่ะ
กรุงเทพธุรกิจเขาไปสืบค้นจนได้ข้อมูลมาชุดหนึ่ง เขาบอกว่า ตอนที่กำลังจะเปิดให้เอกชนมายื่นประมูลเนี่ยสตงก็จะเชิญชวนเอกชนรายที่สนใจจะเข้าประมูลมาฟังคำชี้แจงเรื่อง ที โอ อาร์
ค่ะ
และถ้าเอกชนที่จะเข้าประมูลสงสัย ที โอ อาร์ ข้อไหนซักถามได้เลย
ณ ตอนนั้นนะ ณ ตอนนั้นนะ ที่เขาเปิดให้ซักถาม
ปรากฏว่า ผู้รับเหมาบางราย เขาก็ตั้งคำถามกลางวงชี้แจงของสตงตั้งคำถามว่า แล้ว เหล็กสเปคที่ใช้รหัสว่า T ฟังให้ดีนะแล้วเหล็กสเปคที่มีคำว่า T ต่อท้าย ใช้ได้หรือไม่ คำตอบจากสตงก็คือ ใครอยากจะเสนออะไรอย่างไรก็แล้วแต่ ให้เสนอผ่านผู้ควบคุมงาน แล้วให้ผู้ควบคุมงานทำความเห็นเสนอขึ้นมาที่ผู้ว่าจ้าง
อืม ไปผ่านผู้ควบคุมงาน
ถ้าคุณจะเสนอเหล็กสเปค T คุณก็เสนอผ่านผู้ควบคุมงาน ให้ผู้ควบคุมงานพิจารณาแล้วนำมาเสนอสตงผู้ว่าจ้างอีกหนึ่งที
ค่ะ
โอเคก็ถึงประเด็น
อืม
ดังนั้นเหล็กสเปค เอส ดี ห้าสิบ ที ที่เจอในซากตึกสตง การใช้ เอส ดี ห้าสิบ ที เป็นการใช้โดยไม่บอกกล่าวใคร เป็นการใช้โดยที่ไม่ได้ขออนุญาตก่อนหรือไม่ หรือได้บอกกล่าวผ่านผู้ควบคุมงานแล้วผู้ควบคุมงานเปิดไฟเขียวให้ใช้ได้
หรือเปล่า
ความหมายมันต่างกันนะ
อืม
ความหมายมันต่างกันนะนี่อาจจะเป็นเทคนิคในเชิงลึกสักนิดหนึ่ง
ค่ะ พี่ดนัยขอข้อมูลนิดหนึ่งมีผู้รู้ เขาให้ข้อมูลเราเพิ่มเติมมา
ครับ
เขาบอกว่าคำว่า
ครับ
ดี ไอ เอ มันคือเส้นผ่าศูนย์กลาง
เส้นผ่าศูนย์กลาง
ใช่บอกไม่ใช่รหัสอะไรหรอก มันคือเส้นผ่าศูนย์กลางขนาดของเส้นผ่าศูนย์กลาง
เส้นผ่าศูนย์กลาง ขนาดของเส้นผ่าศูนย์กลาง
ของเหล็กเส้น
ฮะ
เออมีคนอธิบายมาแบบนี้
โอเคโอเค
แล้วเขาบอกให้ฝากบอกพี่ดนัยว่า
ครับ
อย่าประเมินแค่ว่าสเปคเหล็กไม่ถูกต้อง มันต้องไปดูตั้งแต่ขั้นตอนการออกแบบการก่อสร้างและการควบคุมงานด้วย
ถูกถูก เข้าใจ
ต้องดูมันทั้งระบบว่ามันมันมันไปอ่อนด้อยตรงไหนอย่างไรอ่ะ
โอเค มันจะมีผู้ที่เกี่ยวข้องอยู่สาม อยู่สามขั้นตอนอย่างที่เราปูพื้นไปตั้งแต่เมื่อวันจันทร์นะ
ใช่ค่ะอืม
ในขั้นตอนที่หนึ่งก็คือคนออกแบบก่อสร้าง
อืม
ที่จริงชื่ออยู่ในเอกสารอยู่ในกองนี้แต่หยิบไม่ทันหาไม่ทัน
ค่ะ
ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือผู้ออกแบบก่อสร้างคุณออกแบบก่อสร้างได้ถูกต้องหรือไม่
อืม
ในขั้นตอนที่สองก็คือผู้ผู้รับเหมาก่อสร้าง ผู้รับเหมาก่อสร้างได้ ได้ก่อสร้างตามแบบ ครบถ้วนหรือไม่
ค่ะ
ผู้รับเหมาก่อสร้างได้ใช้วัสดุที่มีสเปค ตามที่ระบุไว้ในแบบก่อสร้างหรือไม่
อืม มันต้องรีเช็คกันได้หมด
ขั้นตอนที่สาม
ค่ะ
ผู้ควบคุมงานก่อสร้าง
นี่ก็สำคัญนะ
ผู้ควบคุมงานคุณมีหน้าที่ควบคุมการก่อสร้างคุณมีหน้าที่ควบคุมผู้รับเหมาก่อสร้าง
ค่ะ
ผู้รับเหมาคุณจะใช้ผู้รับเหมาช่วงกี่บริษัทกี่รายกี่ช่วงไม่เกี่ยว
กี่ช่วงก็ตาม แต่สเปคทุกอย่าง
ผู้รับเหมาหลัก ก็คืออิตาเลียนไทยแล้วก็ไชน่าเรลเวย์คุณต้องรับผิดชอบ
ค่ะ
ถูกไหม
ถูกต้องไม่ว่าคุณจะไปซับใครแต่คุณเป็นเมนหลักไง อืม
ดังนั้นดังนั้นสามขั้นตอน ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งสามกลุ่มตั้งแต่ผู้ออกแบบก่อสร้างผู้รับเหมาก่อสร้างผู้ควบคุมงานก่อสร้าง
ควบคุมงานก่อสร้างมันต้องไปด้วยกัน
จะเป็นคนสามกลุ่มที่ต้องมีคำตอบ ไม่ทราบว่าสตง ได้ deadline ให้คนทั้งสามกลุ่มให้ทั้งสามกลุ่มบริษัททำความเห็นทำรายงานขึ้นมาแล้วหรือยัง
อืม
สาเหตุที่มันถล่มและถล่มในลักษณะอย่างนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ถูกต้องแล้วทุกขั้นตอนตรวจสอบได้หมดนะการก่อสร้างเขามี test มีอะไรต่างๆเนี่ยต้องเอาผลทุกอย่างมาดูมากางเทียบกับ ที โออาร์
แต่
แล้วจะเห็นเอง
แต่ช็อตนี้เราก็โฟกัสเฉพาะเหล็กไง
ใช่นะข้อมูลตอนนี้ข้อมูลเหล็กออกมาแต่ไม่ได้เราจะละเลยส่วนอื่นด้วยนะคะ
โฟกัสเฉพาะเหล็ก เข้าใจเราปูพื้นกันหมดแล้วล่ะ
อืม ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับข้อมูลที่ส่งมา
ถ้า ตึกมันจะถล่ม มันเกิดขึ้นได้หลายสาเหตุแบบก่อสร้างอาจจะผิดพลาดก็ได้คนรับเหมาก่อสร้างก็อาจจะไม่ได้ก่อสร้างตามแบบก็ได้หรือแอบใช้วัสดุ ที่มันสเปคต่ำกว่าที่กำหนด
อืม
รวมถึงผู้ควบคุมงานก่อสร้างคุณไม่รู้ไม่เห็นคุณดูแลการก่อสร้างอย่างไร
ค่ะ
ถูกไหม
อืม
วัสดุที่ใช้คุณมีการสุ่มตรวจหรืออะไรกันอย่างไรหรือไม่คุณต้องรู้คุณต้องกุมสภาพได้
แน่นอน
ไม่ฉะนั้นเราจะจ้างคุณต้องเกือบร้อยล้านทำไม
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
ค่าจ้างควบคุมเนี่ยมันเจ็ดแปดสิบล้านนะ
ค่ะไม่น้อยนะ
เจ็ดแปดสิบล้านนะ
ก็สักสามเปอร์เซ็นต์โดยประมาณ
เจ็ดแปดสิบล้านนะเจ็ดแปดสิบล้านนะอืมอืม
ค่ะ ค่ะ
ก็ <laughs> เข้าใจฮะว่าว่าถ้ามันจะถล่ม มันไม่ได้มาจากเหล็กเท่านั้นมันมาจากสาเหตุอื่นด้วยเพียงแต่ช็อตนี้เราโฟกัสไปที่ประเด็นเหล็ก
ค่ะ
บังเอิญบังเอิญเนี่ยมันในทางกายภาพมันเห็นเลยไง
อืม
เหล็กมัน ตึกมันถล่มลงมามันก็เห็น เหล็ก
สภาพของเหล็ก
มันเห็นสภาพเหล็ก
สภาพของเหล็ก
แล้วก็เห็นยี่ห้อเหล็กแล้วก็เห็นสเปคเหล็ก
แล้วเอาไปเทส อืม
ก็ตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ย เอส ดี ห้าสิบ ที เนี่ย ไอ้ T เนี่ยมันเป็นตัวกำกับกระบวนการผลิตเหล็ก
อืม
ถูกไหม
ค่ะใช่ค่ะ อย่างที่มีคนมาอธิบาย
ทีนี้ ทีนี้ทีนี้ทีนี้ไอ้ มาตรฐานที่ผลิตด้วยกระบวนการแล้วใช้รหัสว่า T เนี่ย มันเหมาะที่จะใช้กับโครงการก่อสร้างใหญ่ๆหรือไม่อ่ะนี่เราว่ากันไปนะก็ว่ากันไปนะ
อืม
นั่นก็ว่ากันไป อีกปมปัญหาหนึ่งว่ากันด้วยเรื่อง เหล็กตึกสตง
ค่ะ
คราวนี้ไปดูข้อมูล ที่เรานำเสนอไปแล้ว
อืม
อย่างที่กราบเรียนนะครับว่า ทั้งกระทรวงอุตสาหกรรมโดยข้อสั่งการของคุณเอกนัฏวันนี้ต้องให้เครดิตรัฐมนตรีขิงนะเออใช้ได้ใช้ได้
ค่ะรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรม
ใช้ได้ใช้ได้รัฐมนตรีขิงว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
ค่ะ อืม
สั่งให้เจ้าหน้าที่เข้าพื้นที่แล้วไปชักตัวอย่างจากซากตึก หยิบไปยี่สิบแปดเส้น
ยี่สิบแปดเส้นเจ็ดประเภท
เจ็ดประเภทแล้วส่งไปที่สถาบันเหล็กและเหล็กกล้าทำการตรวจวิเคราะห์ทั้งทางเคมี
ค่ะ ค่ะ
และทางอะไรเอ่ย
อืม
ทางเคมี
ค่ะ
และก็ทาง mechanic
อ่า
ตรวจสอบทั้งทาง mechanic ด้วยและก็ตรวจสอบทั้งทางเคมีด้วย เคมีก็คือเนื้อเหล็กนี่แหละเนื้อเหล็กข้างในนี่แหละ ทาง mechanic ก็โอเคว่ากันไปประมาณนั้นน่ะนะครับ โอเค
ผลที่ออกมา
ปรากฏว่าในเจ็ดประเภท ที่ชักจากซากตึกไปตรวจ มีอยู่สองประเภทคือประเภทที่สามเหล็กข้ออ้อยยี่สิบมิลหกเส้น และรายการที่ห้าเหล็กข้ออ้อยสามสิบสองมิลเจ็ดเส้นรวมเป็นสิบสามเส้นสองประเภทนี้ ตกสเปคสเปคไม่ผ่าน
ใช่ค่ะ
สเปคไม่ผ่าน เช็คต่อไปและ
เหล็กสองอันเนี้ยมาจากไหน
รายการที่สามไอ้รายการที่ห้ามันตกสเปคเนี่ย มันยี่ห้ออะไรปรากฏว่ายี่ห้อเดียวกันก็คือสกาย
ค่ะ สกายบริษัทซินเคอร์หยวนนั่นเอง
สกายเป็นของบริษัทไหนก็คือเซนเคอร์หยวน
อืม
จากประเทศจีน
ใช่ค่ะที่เจอนะคะสำหรับรอบนี้นะคะอืม
จากประเทศจีน จากประเทศจีนเท่าที่ทราบนะ โรงงานของซินเคอร์หยวนเขาย้ายเครื่องจักรมาจากประเทศจีน
เพราะจีนเขาไม่ใช้รุ่นนี้แบบนี้
ไอ้เครื่องจักรที่เขาใช้เนี่ยเป็นเครื่องจักรที่ย้ายมาจากประเทศจีนไอ้เตาหลอมเหล็ก ที่เขาใช้อยู่ที่บ้านค่ายระยองก็เป็นเตาหลอมเหล็กที่ย้ายมาจากประเทศจีน มันเป็น เครื่องจักรมันเป็นเตาหลอมมันเป็นกระบวนการผลิตแบบโบราณ
ค่ะ
ที่จีนเขาห้าม มันเป็นกระบวนการแบบที่เรียกว่าเตาหลอม induction
Induction จีนไม่ใช้ไงเขาก็เลยย้ายมาผลิตที่บ้านเราหรือเปล่าอืม
ก็ไม่รู้สิ ก็ไม่รู้สิก็ไม่รู้สิก็ไม่รู้สิ นี่ก็คือสองปมปัญหาว่ากันด้วยเรื่องสเปคเหล็กก่อสร้าง
ค่ะ
ตึกสตง
อืม
ด้วยความเคารพ
อันนี้เฉพาะแค่เรื่องเหล็กอย่างเดียวนะอืม
หน้าที่ของเราก็คือเราตั้งโครงเรื่องเราตั้งประเด็นให้สังคม ช่วยๆกันติดตามช่วยๆกันกระทุ้ง กระทุ้งให้ใครก็แล้วแต่ที่ต้องเกี่ยวข้องที่ต้องรับผิดชอบ ให้คำตอบหน่อย ไอ้สองปมปัญหาว่าด้วยสเปคเหล็กตึกสตงเนี่ย มีคำตอบอย่างไรอยากฟังเหมือนกันหรือตึกถล่มมันไม่เกี่ยวกับเหล็กก็ให้มันรู้ก็ให้มันชัดๆกันออกไปเลย
เออมันก็ต้องบอกให้ชัดเคลียร์กันให้ชัดหรือออกมาอธิบายให้ชัดเจนเอาหลักฐานมาโชว์เลยอืมใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ใช่ไหมฮะ แต่ ในโซเชียลมีเดียขณะที่ มีการส่งข้อมูลกันเข้ามาสะกิดเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เมื่อสักครู่
ใช่ค่ะ
บอกว่า บอกว่า สาเหตุที่ตึกถล่มนั้นมันมันไม่ได้มาจากเหล็กเท่านั้นยังสามารถมาจากอย่างอื่นด้วยอันนี้ผมไม่ได้ขัดแย้งผมเห็นด้วยเลย
อืม
เพียงแค่เราขอโฟกัสตรงนี้ถ้าพูดถึงเหล็กที่มีสัญลักษณ์ตัวทีเนี่ย เขาบอกว่าอดีต พนักงานอิตาเลียนไทยเองเนี่ย
อืม
ก็ออกมาโพสต์ใน Facebook และก็ถูกแชร์ต่อทั้งบ้านทั้งเมือง อดีตพนักงานของอิตาเลียนไทยบอกว่าเหล็กเส้นตึกสตงเป็นชนิดมีสัญลักษณ์ตัวทีหมายถึงเหล็กข้ออ้อยที่ผ่านกระบวนการจุดจุดจุด เขาบอกว่าผ่านกระบวนการ อย่างนี้ เอ่อมันเพราะใช้กระบวนการอย่างนี้มันทำให้โครงสร้างขอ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 งเหล็ก ทีเนี่ย ไม่เป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดความแข็งแรงไม่เท่ากันตลอดทั้งหน้าตัด
อืม
ไม่รู้สิเอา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  อดีตพนักงานอิตาเลียนไทยเองนะก็ยังแสดงความเห็นดังนั้น
คอมเมนต์เรื่องนี้ออกมานะคะ
นะโอเค